ได้ไหมขึ้นแล้วเลิศสวัสดีค่ะคุณวันดีสวัสดีค่ะ ก็อันนี้นะเป็นแบบกรดอะมิโนปกติแล้วเซรั่มล้างหน้าของแพมเนี่ยต้องเป็นขวดละ 1,000 บาทจะเป็นขวดแบบนี้อ่ะไม่ใช่อันนี้เป็นขนาดเล็กเนาะขวดแบบนี้ราคา 1,000 บาทอ่ะเดี๋ยวพูดก่อนราคา 1,000 บาทแต่ว่าตอนนี้นะทำสินค้าที่ราคาถูกลงตัวเนี้ยของอายิโนโมโตะอายิโนโมโตะเหมือนยี่ห้อผงชูรสที่เรากินนั่นแหละอายิโนโมโตะเจ้าเดียวกันอันนี้ของไทย Made in Thailand นะมาจากโรงงานที่ประเทศไทยอันนี้มาจากสารสกัดมาจากเกาหลี อันนี้นำเข้าจากเกาหลีของมิวอนอันนี้ จะเป็นแบบกรดอะมิโนแบบ 100% ปกติเราก็ต้องผสมกรดอะมิโนกับสารทำความสะอาดตัวอื่นเพื่อที่จะ blend เข้าหากันแล้วก็ทำให้การทำความสะอาดที่ดีแต่ว่าของแพมใช้ทำความสะอาดกรดอะมิโนแบบ 100% มันจะทำความสะอาดดีกว่าและชุ่มชื้นกว่าเพราะว่าเราใส่เข้าไปเยอะแต่ว่าปัญหาคือมันไม่สามารถวางขายได้เพราะว่า มันไม่ค่อยเสถียรแต่แพมสามารถคิดสูตรที่มันเสถียรได้แล้วราคายากมากแล้วราคามันก็สูงเขาก็เลยไม่ค่อยทำขายกันเพราะว่าล้างหน้าปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเราขายขวดละแพงเนี่ยมัน จะขายไม่ได้มันจะขายยากเข้าเซเว่นเนี่ยซื้อ50 บาทก็ได้ล้างหน้าแล้วแต่อันเนี้ยทำมาให้คือแพมผลิตเองก็คือสามารถกดราคาได้เองผลิตเองขายเองจบเลยไม่มีตัวแทนตัวนี้ขายแค่250 บาทแล้วก็แถมอั่งเปาไปให้ด้วยเพราะว่าอยากให้ลองใช้ใช้ดีมากใครที่ซื้อตอนนี้จัดจุ่มอั่งเปาให้เลยก็คือเตรียมเงินมาให้เรียบร้อยแล้วซื้อเนี่ยเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือก็แล้วแต่แต่ละคนนะจะได้ไปกี่แบงค์กี่แบงค์แล้วแต่ก็เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่แหละ สำหรับเซรั่มล้างหน้าอันนี้ใครที่ซื้อตอนนี้ได้อั่งเปาแล้วก็ได้อันนี้อีกเซรั่มทาหน้าจบเลยโอเคไหมไม่ต้องซื้ออีกให้เซรั่มทาหน้าด้วยอันนี้ขวดละ 1,000 บาทแต่ไม่ต้องขายค่ะแถมเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องแพ็กเกจนิดนึงก็คือเอาไปทาได้เหมือนกันแต่ไม่ได้ขายเนาะแถมให้ตอนนี้กำลังจะหมดแล้วตอนนี้แถมเพิ่งแถมให้ตัวแทนมันจะมีตัวแทนเดิมอยู่ก็เลยว่าจบให้นางเลยก็ใกล้หมดแล้วใครไม่ซื้อตอนนี้ก็คือจะไม่ได้ด้านนี้นะคะนี่คือแบบมี limited นะคะถ้าสมมติว่าหมดแล้วมันจะมีเป็นตัวขายไปเลยจะไม่มีตัวนี้ใครซื้อตอนนี้ก็คือได้อันนี้กับได้อันนี้ไปแล้วก็ได้อั่งเปาไปด้วยแล้วก็จะมีอีกได้แอลกอฮอล์ไปอีกเพราะว่าตอนนี้โควิดก็มาอยู่ฝรั่งก็เริ่มเข้ามาเยอะก็ให้อันนี้ไปด้วยขวดใหญ่ไปเลยจบไหมก็คือจุกๆเลยค่ะตอนนี้นี้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยซื้อแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครซื้อบ่อยอย่างเช่นคุณวันดีคุณพี่ปุ้มปุ้ย คุณ พี่โตโน่เคยซื้อมาก่อนพี่โตโน่ใช้อันนั้นใช่ไหมใช้น้ำยาล้างหำน้ำยาล้างหำก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าตอนนั้นมันจะลื่นๆตัวนี้มันจะไม่ลื่นเพราะว่าตอนนั้นมันจะมีประจุบวกในการเคลือบด้วยแต่ว่าตอนนี้จะแบบคนละแบบอันนี้ทาหน้าต้องมีความอ่อนโยนกว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวกายจะมีสารกันเสียแต่ว่าถ้าสวนล้างหน้ากับ เซรั่มทาหน้าจะไม่มีสารกันเสีย preservative free ดังนั้นใช้แล้วมันจะไม่แพ้แน่นอน แล้วก็เป็นแบบกรดอะมิโนแบบ 100% นะ เพราะว่าตัวที่เป็นอาบน้ำหรือว่าตัวที่เป็นเซรั่มล้างหำเซรั่มล้างจินี้เซรั่มอาบน้ำมันจะใช้กรดอะมิโนเยอะไม่ได้เพราะกรดอะมิโนมันแพงมันแพงมากตัวนั้นจะเน้นที่ cocamidopropyl betaine cocamidopropyl betaine หรือว่า betaine เนี่ยจะเป็นแบบ amphoteric ซึ่งจะมีในเซรั่มล้างหน้า หรือว่าเจลล้างหน้าของยี่ห้ออื่นๆในสูตรอ่อนโยนของเขา แต่ของแพมไม่ได้ใช้ของแพมเซรั่มล้างหน้าของแพมต้องดีที่สุด ต้องไม่มี cocamidopropyl betaine แล้วก็ betaine ตัวนั้นจะเอาไปใช้ในล้างจิมิล้างหำแล้วก็อาบน้ำแทนแล้วก็แชมพูแทน ในการ blend ที่จะทำให้ cost มันถูกลง แต่อันนี้คือต้องแบบ the best the best the best ใครใช้ล้างหน้านี่น่าจะเด็กน่าจะเด้งเพราะแต่ก่อนนี้หน้าพังมากจะบอก อันนี้คือหน้าไม่ได้เคยไปหาหมอ ไม่เคยไปหาหมอไม่เคยเข้าคลินิก เป็นคนงกมากบอกเลย เข้าคลินิกไม่อยากเสียเงิน เพื่อนทำคลินิกอยู่ แต่ว่านั่นแหละก็ให้เขาทำไป เขาก็มีแบบว่าทำให้แบบไม่แพงอยู่ เพราะว่านางก็แบบว่าเพิ่งเปิดใหม่เนาะหรือว่าอยากได้ลูกค้าเราก็ทำให้ทำอย่าคิดไม่แพงคิดต้นทุนหรือว่าเพื่อนที่เป็นพยาบาลเขาก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าทำก็หาได้เหมือนกันมันไม่ได้ยาก เซลล์ขายสารคิวเซลล์ขายโบท็อกซ์เซลล์ขายสารฉีดหน้าเนี่ยมันไม่เยอะมันไม่ยาก เซลล์ขายวิตามินซีฉีดตัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็นี่แหละ ไม่ต้องใช้ไม่เคยเข้าไม่เคย ไม่กินอาหารเสริมด้วยคอลลาเจนอะไรก็ไม่เคยกินอะไรกับเขาเปลือง กินไปก็ย่อยไปเหมือน